เอาปะถือ <coughs> พี่พี่ไก่มา พี่ไก่เอาทำไมวันนี้มาปกติพี่อ๊อเขาจะ
วันนี้พี่อ้อติดธุระครับติดภารกิจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรภารกิจอะไรอ่ะ
ภารกิจของเขานะครับเขาเลยส่งผมมาคนเดียววันนี้
ไม่เป็นไรเขาเลย <laughs> รู้ไหมทำไมต้องมาบ่อยพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเยอะมากตัวนี้ เยอะมากนี่นี่นี่และที่สำคัญไอ้เฮียนัทมันเอาฟักทองมาให้น้อยพี่
ตอนนี้ตอนนี้ครับบอกว่าทองราคาดี
วันนี้พี่อ๊อกไม่ได้มาให้พี่ไก่มาแทนปกติพี่ไก่ก็มาพี่อ้อเนี่ยแต่ปกติพี่อ้อแกขับรถมาให้
ใช่ครับ
พี่อ้อพี่ไก่ก็จะขับตามมา
ใช่
วันนี้พี่ไก่ต้องขับมา
ใช่รถผมเองเลยวันนี้รถมาเองเลยตัวเลยวันนี้
ตอนนี้เอารถพี่ไก่ส่วนตัวมาเลย
ไป
ตัวมาเลย
ส่วนตัวส่วนตัว
ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าสี่มุมเมือง
สี่เมือง
เต็มเลยนะพี่เนี่ยเอามาเต็มเลยอ่ะ
เต็มเต็มเลยครับ
มามา พี่ไก่มาพี่ไก่พี่ไก่มา เร็วเร็วเร็วเอา ชุดนี้ขี่กันเปลืองมากพี่
วันนี้
นี่นี่นี่
วันนี้เยอะมากวันนี้เยอะ
โอ้ยพี่แล้วเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน
ตอนกลางคืน
นี่แหละครับคือถ้าไม่ได้ช่างไก่หรือพี่อ๊อกหรือว่าเฮียนัท แล้วก็หลวงพ่อ
พ่อค้าแม่ค้าสี่เมืองนะโหใจดีมากๆ
ใช่แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าสี่มุมเมืองอ่ะโดยเฉพาะเฮียเลยนะที่หนึ่งนครผม
เฮียหมูเฮียหมูเฮียหมู
เฮียหมูอ่ะ แบบ
สุดยอด
อันนั้นสุดยอดเลยและและอีกหลายคนที่ผม
หลายคนเนี่ยเอ่ยชื่อโอ้โหเยอะมาก
ไม่รู้จัก
เอ่ยชื่อหมอปลานี่ไปสี่เมืองได้ทุกได้ทุกอย่าง
ไม่แต่ผมไม่ได้เอามาขายนะผมสาบานคนที่นี่เยอะมาก
คนเยอะมากคนนี้นี่เยอะมาก
คนที่นี่เยอะจริงฮะ
เยอะจริงวันนี้เยอะจริง
เพราะว่า เออ พี่ไก่มันไม่มีคนไม่มีที่ไปมันก็มาอยู่นี่หมดเลยไงพี่ตอนเนี้ย
ใช่ครับ
หักไปถือไปเออ
ตอนนี้แรงบุญที่ดีที่สุดคือช่วยเหลือคน
โอ้จริงพี่
ครับผม นะ
แต่ว่าถ้าช่วยเหลือวัดก็ต้องต้องไปหา
ไม่เอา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 อย่าไปเอ่ยอย่าไปอย่าไปเอ่ยชื่อดีกว่างั้นนะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเข้าตัวเอง
ไม่ได้ไม่ถึง
ตอนนี้สิบเอ็ดรูปสิบสองทีมแล้วสิบสองคนแล้วตั้งทีมฟุตบอลแล้ว
ไม่มันขาดตัวสำรองพี่
พอกันพอกันมั่งเขาจะ
เราต้อง มันน่าจะมีอีกอ่ะ
แต่มีมีแน่เดี๋ยวก่อนมั่ง ตอนนี้
นี่ฮะ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้พวกพี่อ๊อกช่างไก่เฮียนัทแล้วก็หลวงพ่อ เอ่อที่เอาข้าวสารมาให้พี่
อ๋อวัดมณี
วัดมณีวงศ์หลวงพี่ต่อแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย
วัดมณีวงศ์ สี่มุมเมือง
ผมบอกเลยว่าคนป่วยที่บ้านผมหรือคนที่ไม่มีที่จะไปตรงเนี้ยลำบากแน่นอนพี่อันนี้อันอันอันนี้คือเรื่องจริง
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงพี่เพราะว่าผักทุกอย่าง ผู้ป่วยได้ได้กินหมดครับ คนที่นี่เยอะมาก
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยผักผักใบถือเลยผักใบถือ
ตะวีถือไป
ผักใบถือผักใบถือเออให้เขาถือไปผักใบอ่ะนั่นแหละ ผักใบถือเออเห็นเห็นมันทำ มันมีเต็มลำครับ
ไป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 เร็วเร็วเร็วเนี่ยผมคือไม่รู้เดี๋ยวพี่อ่า
ดูคนมาอีกแล้วลูก ดูคนมาอีกแล้วยังอยู่ในตรงตึกอ่ะ
พี่ไก่ เอามาพวกเนี้ย
เนี่ย
กินได้แน่นอน
ครับ
แต่ก็ยังมี อีกหลายคนนะพี่ที่เขาเอามาเอาพวกข้าวสารอาหารแห้งมาให้อ่ะ แต่ที่นี่เราไม่รับเลยคือเงินสดพี่เราไม่เอา
ครับ
เงินโอนก็ไม่เอา
ครับ
เดี๋ยวบอกว่าไม่รับเงินสดรับเงินโอนเปล่าไม่เอาพี่พี่ไก่เงินเข้าที่ไหนอ่ะ
นะ นะ มาอะไรที่นั่น
ที่ขายพี่ จริงๆแต่พวกเนี้ยเอาไปไหนได้อ่ะ
นะ ใช่
นอกจากให้ผู้ผู้ป่วยแล้วคนที่ไม่มี ที่อยู่มากินอ่ะใช่ไหม
หมอพูดถูกเลยว่าตรงไหนรับเงินตรงนั้นบรรลัยที่นั่นแน่นอน
คืออะไรพี่
บรรลัยแน่นอน จากห้าเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่น
คนคนไปไหนกันหมดอ่ะ ฮะ ไว้
คือมันจะไม่รู้จักพอ
ช่วยช่วยกัน
ใช่
ถือกันไปพวกใบใบเนี่ยถือไม่ได้ลูก
บายบายถือไปเลย
ผม ผมได้ยินข่าวตรงที่ว่าเอาใส่หลัง
ทำไมไม่ได้รถก็ไม่ได้ เอ่อใครยังไม่ตื่น มึงเอาน้ำไปสาดแม่งเลย
ผมมาช้าแต่ไปป่ะ ผมมาช้าไปไหมหมอ
โอ้โห ยังไม่ตื่นฮะ
ยังไม่
ลูกน้องยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผมว่า
ลูกน้อง
คือ
มาช้า
ตื่นแล้ว
มันมันต้องเอาน้ำไป
ไปนะหมอ แล้วเออ
ไปไปสาด จริงๆถ้าไม่ได้ เอ่อพวกพี่ไก่พี่อ้อเฮียนัทแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสี่มุมเมืองและใครอีกหลายคนเวลาผมไม่อยู่เอาข้าวสาร
ครับ
มาให้น้ำมันพืชมาให้แล้วก็หลวงพี่ต่อวัดมณีวงศ์เนี่ย ผมบอกแล้วว่าคนที่เนี่ยลำบาก เพราะว่า ตัวผมที่รายได้แทบไม่มีเลยนะพี่ เวลาผมเดินทางไปต่างจังหวัดอ่ะ ก็คือเงินส่วนตัวพี่
ครับ
ผมไม่ผมไม่มีรายได้แทบไม่มีรายได้รายการก็ได้เล็กได้น้อยมันไม่ได้เยอะมากมายพี่
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีพวกนี้ลำบาก
ผมไปคุยกับ เพื่อนๆฝูงทุกคนนะว่า หมอปลา รักษาคนจริงบาทเดียวก็ไม่เก็บ
ไม่ไม่ไม่มีตังค์พี่
ไม่มีการเก็บตังค์ ช่วยเหลือคนจริงๆเขาเลยบอก สะท้อนมาเลยว่า ผมทำที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าข่าวข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์เราไม่ได้ไปกับก้าวก่ายท่านนะ
อ๋อ
ตอนนี้มัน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 รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็เลย เขาเลยบอกว่าเฮ้ยไก่ไปทำยังไงถูกแล้ว ได้ถึงคนจริง
อันนี้ถึงคนจริง
ถึงคนจริง
อันนี้
ไม่มีการหมกเม็ดนี่
อ่าพี่ไก่ลงมาดูลงมาดูตามมาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ามามาเนี่ย
ครับ เนี่ยบุญของแท้ครับโอ้โหเยอะจริง
ป้าส่งไปแทนคนเลย ก็จะเห็นว่า คนที่เนี่ยเยอะมากพี่ไก่
ครับ
คนที่เนี่ยเยอะมากเลย ประมาณสองร้อยกว่าชีวิตอ่ะ
ครับ
ป้าไม่รู้เรื่องผมเอง นี่นี่นี่ป้าพี่ไก่เนี่ย
ครับยังไม่ สัญญาณหายสัญญาณหาย
อืมแบบแปมแปมแปมพี่ไก่ สัญญาณหายอีกเออ นี่ นี่เห็นมาแล้วอ่ะเนี่ย พี่ไก่เนี่ย
นี่ครับห้องนอน
นี่นี่นี่ก็คือ ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นผู้หญิงแล้วก็คนแก่ๆพี่
ครับ
แล้วก็จะมีชั้นสองไปดูกันว่ามันยังไม่ตื่นกันพี่
ครับ
นะจะมีคนแก่ๆก็จะนอนเนี่ย
ครับ
แบบลุกไม่ไหว ไอ้วุฒิ
ช่วยแล้วลูก
เบิกไปขนผักกูเลยยังไม่ตื่นไอ้ตัวนี้ตัวดียัง ยังยัง นี่ ดูดูพี่ดูดูดู
เหมือนหัวนอน
ดูดูดูม้วนเลย ดู
สะดุ้งเลยเจอเสียงเข้าไป
อันนี้คือชั้นสองพี่เลยเต็มเลยเฮ้ยตื่นกันได้แล้วดูดู ดูดู เห็นไหม
ครับ
ดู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  ดู ที่เนี่ยคนเยอะมากเลย เนี่ย ยังยัง เฮ้ย มันจะเจ็ดโมงแล้ว เป็นไงพี่เนาะ
โอ้โห
เนาะเนาะ
นี่ครับ
นี่มือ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 ฝาผมไอ้ตัวนี้
อ่า
ไอ้ตัวเสื้อเนี้ยมือฝาผมเลย
มือขวาใช่ไหม
ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมือฝาผมเลย
ไง
โดนด่าทั้งวัน
แต่ทั้ง
มึงไปสูบน้ำยัง เนี่ยโดนด่าทั้งวัน นี่นี่เห็นไหมว่าที่บ้านผมมาคนเยอะดูดูนะ เนี่ย
เนี่ยบุญของจริงครับที่ได้บุญของจริง
พอ พอเจอเสียงมันไปลุกกันมาแล้ว ไอ้เบิร์ด มึงด่ากูมาช่วงเนี้ย อันนี้ด่าผมทั้งวัน
ไง
มึงด่ากูแล้วสูบอะไรมึงบอกมาดิ เมื่อคืนมึงก็ด่าใช่ไหม คือเขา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 จะแวว
แวว
วันดีคืนดีมันก็บอกว่าหมอปลาผมขอโทษนะที่ผมด่าไปวันนั้น นี่นี่ข้างล่างคือจะเป็นที่พักของ
คนที่ขึ้นชั้นสองไม่ได้
ใช่คนแก่แล้วก็ผู้หญิง
คนแก่
ผู้ชายที่แข็งแรงก็จะนอน ข้างบนพี่
ครับ
พี่ไก่ ข้างล่างก็จะตื่นไวนิดหนึ่งข้างบนผู้ชายก็จะตื่นสาย
ผมสา
เนี่ย
แต่ได้เสียงกินได้ยินเสียงหมอปลานี่สะดุ้งพรวดทุกคนนะ
นี่นี่
พุกลุกปุ๊ดเลยอะ
เนาะมา
เหมือนติดสปริงทันที
นี่นี่เห็นไหม เนี่ย ที่บ้านผมอยู่แบบนี้ครับคือแบบ คนเดือดร้อนเยอะมากเลยคนเดือดร้อนเยอะมากนี่นี่
ครับ
พี่พี่ไก่มาดูดินี่มาดูมาดู นี่ เราก็จะดูนี่ฮะ เมื่อกี้ข้างบนเต็มเลยนะยังไม่ยังยังไม่ลงกันมาทำทำท่าลง ทำท่าลง
โอ้โห
<laughs> เนี่ยพี่ไก่ดูดิ คนยังกับมดเลย เนี่ยคนยังกับมดเลย
นี่น่าภูมิใจคนที่ให้ของมาครับเนี่ย
เนี่ยผมจะบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสี่มุมเมืองนะ เอ่อของทุกชิ้นเนี่ยของทุกอย่างเนี่ย มันถึงกระเพาะ
แน่นอนไม่มีการตกหล่นไปไหนทั้งสิ้น
เด็บพี่ไก่และสิ่งที่มันน่าอนาถไปได้ดูนะ แบบเนี้ยคือมาตั้งแต่เดินได้แล้วก็เดินไม่ได้แล้วตอนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวต้องต้องดูภาพก่อนนะคนแก่ๆอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ย
โอ้โหเยอะมาก
แบบนี้คือมาตั้งแต่เดินได้จนเดินไม่ได้พี่ก็ต้องดูแลไปพี่ เห็นไหมพี่
ครับ
ฮะ <laughs> เนี่ยมาจากเดินได้แล้วก็แล้วก็แล้วก็เดินไม่ได้ ผมก็ต้องดูแลไปเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่ไก่ เห็นไหม
นี่ครับ
ไอ้นี่หัวหมอมากพอทำการไม่ทำไอ้คนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้คนเนี้ย ขี้สากมากเลย เนี่ย คนเต็มเลยพี่
อ๋อนั่นลงครัวแล้วหมอนะ
ใช่ใช่ โอเคขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสี่มุมเมืองขอบคุณพี่ไก่พี่อ้อเฮียนัทแล้วก็หลวงพ่อต่อวัดมณีวงศ์และอีกหลายคนที่ไม่เอ่ยชื่อที่เวลาผมไม่อยู่เอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้ผู้ป่วยที่เนี่ยครับและคนที่ไม่มีที่จะไปก็มาอยู่นี่หมดเลยพี่
ครับขอบคุณแม่ค้าจริงครับ
นะดูพี่นี่
ครับผม
แบกกันมาเต็มเลย
อย่าลืมนะครับติดต่อฝ้าผมได้เลยใคร
อ่ะเออลืมบอกอ่ะถ้ามีปัญหาเรื่องฝ้า
ถ้ามีปัญหาเรื่องฝ้าผนังเบาภายใน
ติดต่อพี่เลย
ติดต่อผมเลยครับ
ช่างไก่
ช่างไก่ครับ
เบอร์โทร
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก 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 สาม แปด หนึ่ง สามครับ
อีกครั้ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก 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 สาม แปด หนึ่ง สามเรื่องฝ้าปรึกษาช่างไก่ได้เลยครับ
ปรึกษาได้นะไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์ครับ
ถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาทิตย์กรณีพิเศษนะ